ครับเปลี่ยนให้แล้วนะครับ หัวปรับก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ พร้อมสายนะครับ จุดปุ๊บติดนะครับ กดใช้งานได้นะครับ แล้วก็กระเด้งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้จะแข็งหน่อยนะครับ จะแข็งหน่อยนะครับ เนี่ยใช้ได้แล้วครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็ซ่อมหม้อหุงข้าวยี่ห้อฟูจิมารุนะครับ ก็อาการมา เละเลย <laughs> คือ มีทั้งไฟรั่วทั้ง สังเกตว่า หลุดไปหมดเลยครับ หลุดไปหมด หลุดไปหมดเลยนะครับ อาการก็ลูกค้าก็มาใช้หัวเร่งเข้าไปอีก ยิ่งรั่วเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ก็ย้ำนะครับคุณลูกค้านะครับ หม้อหุงข้าวใช้แก๊สห้ามใช้หัวแบบนี้นะครับ หัวแบบนี้ห้ามใช้ ถ้าใช้ปุ๊บนะครับรั่วหมดนะครับ รับรองว่ารั่วหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมคลิปตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะรั่วเยอะเลยนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วเราก็จะมาลองไฟกันนะครับ สำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สท่านมีปัญหานะครับ ไฟรั่ว ไฟออกมาไฟ spark ไม่ติดนะ ออกมาไฟไม่แรงหรือไฟเป็นสีส้มหรือรั่วบริเวณนี้ทุกเนี่ยก็เอามาซ่อมได้นะครับ เรายินดีซ่อมทุกอาการนะครับ ซ่อมแล้วก็จะเหมือนเดิมใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ไฟก็จะสวยนะครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วสำหรับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของยี่ห้อฟูจิมารุนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่อยู่ปากเกร็ดนี่เองนะครับ ได้เอามาซ่อมนะครับ คือเขารั่วนะเพราะฉะนั้นเวลาจะใช้ หม้อหุงข้าวไฟหม้อหุงข้าวใช้แก๊สเนี่ยก็แนะนำนะครับ อย่าใช้หัวเร่งเด็ดขาดนะครับ หัวเตาแม่ค้านะฮะจะไปพ่วงกันไม่ได้แบบนี้ครับ นะแบบนี้ห้ามใช้นี่มีกระตัวทีข้างบนเนี่ยห้ามใช้ เวลาใช้แล้วทำให้รั่ว พอรั่วปุ๊บทีนี้ก็งานเข้าเลยครับ เสียหมดเลยนะครับ นี่ครับ spark ติดแล้วนะครับ กด ไฟวิ่งมาสวยงามนะครับ สี อ่า ออกเป็นสีฟ้าเขียวๆเนี่ยนะครับ ใช้งานดีนะครับเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับ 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 ก็เสร็จแล้วสำหรับ ยี่ห้อหม้อหุงข้าวของฟูจิมารุรายนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ไฟล่อพอตัดแล้วไฟล่อยังมีนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สท่านมีปัญหา เช่น spark ไม่ติดนะครับ spark ไม่ติดไฟล่อไม่ติดไม่มีกดมาแล้วเป็นเปลวสีสีส้มๆนะครับ ก็เอามาซ่อมนะครับ เอามาซ่อม ถ้าเกิดแล้วรั่วบริเวณนี้ก็อย่าใช้นะครับ อันตรายนะครับ อันนี้เราซ่อมแล้วก็ไม่รั่วนะครับ ไม่รั่ว ไม่รั่ว เดี๋ยวจะลองให้ดูนะ นี่ครับ ไม่รั่วแล้วนะครับ ไม่ติดเลย ไม่รั่วแล้วนะครับนะทางนี้ก็เรียบร้อยหมดครับ ไม่มีรั่วแล้วครับ ก็ขอบพระคุณมากครับที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับ สวัสดีครับ